สวัสดีค่ะ วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิงสวนสัตว์นะคะ พี่น้อง สวนสัตว์อุบลราชธานีจ้ะ
และสำหรับด้านหน้าที่เรามาดูตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนของบ่อจระเข้นะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นจระเข้น้ำเค็มนะครับ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นจระเข้น้ำจืดนะครับผม
<laughs> มันนิ่ง มันนอน พูนอยู่สุดพูน นิ่งแฮง
ทำไมมันนิ่งอย่างนี้เลย
นอนแล้ว มันเดี๋ยวตายเนาะ
แท้แล้ว
แท้
ของเศร้าอ่ะ
นี่เวลามันนอนเป็นแบบนี้ล่ะ อันนี้อีหยังเนี่ย โอ้ย เสืออยู่ทางในพุ่น พุ่น
Oh, leopard.
เสือดำ เสือดาว
Leopard. Leopard.
I get it.
อยู่ทางในพุ่น
That big, so small.
เสือดำ
You see the black one also?
Oh, okay. I see them all back there.
Yeah. Call them.
เออ มันออกมาแน่ อันนั้นอีหยัง งู
They don't bite you.
โอ้ย อุ้ย งู งูจ้ะ งู ใส่หัวมันอยู่ใส่
Snake yellow.
อุ้ย มันลอกคราบ
พูนดิหัวมัน
อุ้ย มันลอกคราบ
มันลอกคราบตัวนี้
กำลังสิลอกคราบ
เป็นโรคงูหลามทอง
เฮ้ย เฮ้ย ป้อนหัวขึ้นมาแล้ว เห็นบ่นั่น
น่ะ หัวมันขึ้นมา
ป้อนหัวขึ้นมาแล้ว
ตัวเมียตัวนั้นเบิ่งนะ
เออ มันเยงขาขึ้น มันแนมบ่เห็น
ตัวเมีย
มันกำลังสิลอกคราบ
นั่นแหละแม่ นั่น
นั่นเดี๋ยวเหลืองๆ น่ะเห็นบ่
ตัวพุ่นสี
แลนเบิ่ง ลองย่างเบิ่ง
เออ คัน
มันใหญ่อีหลีเด้อ
ใหญ่ ใหญ่แฮง
สำหรับในโซนนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนของสัตว์นักล่าโซนสุดท้ายนะครับ ในโซนต่อไปก็จะเป็นโซนแสดงของสวนนกนะครับผม ครับแล้วก็เดินทางมาถึงสวนนกแล้วนะครับสวนนกนะครับเป็นดงนกขนาดใหญ่สูง 45 เมตรนะครับด้านในก็จะมีนกประมาณ 200 กว่าตัวนะครับนักท่องเที่ยวสามารถเดินเที่ยวชมได้ทั้งหมดนะครับเดินตามเส้นทางที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้นะครับห้ามเดินลัดสนามนะครับ ใช้เวลาในการเดินชมประมาณ 15 นาทีนะครับผม ในจุดนี้นะครับให้นักท่องเที่ยวเดินเข้าไปชมด้านในก่อนนะครับค่อยมาดูด้านนอกนะครับผมนะครับผม เดี๋ยวรถเครื่องไปจอดรอด้านหน้านะครับ
นี่ไง อันนี้นก
เออที่มันสั่นละมันคือนั่น
นกอีหยังเนี่ย
แล้วเราคือ
นก ทางเข้า ไปเข้าไปเบิ่งอี ตอนนี้เข้ามาดูนกจ้ะ นกอีหยังนี่ น้ำตก น้ำตก วิวเลยน้ำตกนั่น นี่น้ำตก
ถ่ายรูปน้ำตกนะเว้ย มานี่มานี่มานี่ถ่ายรูปน้ำตก
ยืนอยู่หันละ
นี่ให้นาโจถ่ายให้
มา มันบ่มาดอกมันตื่น เอ้ย อันนี้นกอีหยังเนี่ย
ไม่รู้อีหยัง เราต้องถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
คนถ่าย
มา มา มาพี่ มาพี่ นก
ปล่อยมันย่างไป เออ ม่วนปานหยัง
<laughs>
เออ
อ๋อ นี่ดิ โอ้ย ไปนี่ ไปลิงนี่ ไปเบิ่งลิงมา ไปเบิ่งอยู่ดอกลิงอะ
น่ะ มาไปเบิ่งลิง สนใจแต่ของเล่น
นี่เด้ลิง นี่เด้ย่างอยู่นี่
นี่เสือสีฟ้า
ย่างอยู่นี่ละลิง
นั่นกะลิง ลิงมันจะคนเลย ลิงมันจะคน
นกนกมันน่ะ มันไข่บ่
นี่นกขุมบ่
บ่เห็นดอกมันคือใบไม้
นกขุมบ่ คือนกขุมเนาะ หุ่น
นี่ไก่ป่า
ดำๆ
เออ มันบ่ดำแต่จีนตาล อันได้เครื่องบินขี่เครื่องบินเมื่อเด้อ ผู้ใดได้เครื่องบินนะขี่เครื่องบินเมื่อเด้อ นกเขียวคาม นกสีขาวนั่นนกเอียงอะ
เออ มันมีป่าอีหยังอันนั้นบ่แม่น
คือนกอันนั้น คือนกยูงเนาะ หางยาวๆนะ เอิ้นเอาแล้วเนาะ
มันคือบ่เห็น
มันตัวสีขาวเนาะ
มันยังขาวขน
นี่ไงนก นกคามเขียว ออกหม่องเก่า
ลิงลิงยังมา
แค่นะ